เนี่ยอยู่ที่บ้านมีใครรู้จักมั่งเลย เธอมันกินเล่นได้ปลืนๆเลยนะ ทุกคนคะวันนี้พามากิน ไตปลาคั่วสุกนะคะจากครัวไทยไทยไทยทูยูแบบวันนี้ได้มาเป็นแบบเผ็ดจัดจ้าน เนื้อปลาโอเป็นตอนใหญ่ๆเลยนะคะน้ำลายแตกจวดจ้าดมากข้างในคือสมุนไพรแน่นมากนะคะ มีใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยถึงก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดคือแน่นมากนะคะอันนี้สามารถเอาไปอุ่นในไมโครเวฟได้เลยสุกมาเรียบร้อยแล้วพร้อมทานนะคะ ได้มาแล้ว แกะปากถุงแล้วกินได้เลยค่ะ อันนี้คือปลาส้มนวลจันทร์ ชิ้นใหญ่มากเธอ ต้องประคองสองมือ ความกรอบ ชิ้นหนึ่งคือแบบ ใหญ่มาก กินข้าวกันยังคะทุกคน เช้านี้ กัดนิ้วตัวเองคือแค่ปะ บรรยากาศครึ้มๆนะคะ
และพิเศษมากๆค่ะทุกคนสำหรับใครจะสั่งซื้อสินค้าของครัวไทยวันนี้ไปจนถึงวันที่2ทางร้านแจกฟรีน้ำพริกกากหมู50 กรัมทุกออเดอร์ค่ะใช้ได้กับทุกช่องทางการสั่งซื้อนะคะสั่งกันเยอะๆนะจ๊ะ
ทั้งหมดนี้20 บาทค่ะ รู้เลยช่วงเนี้ยอยู่ที่บ้านมีใครรู้จักมั่งเลย คอมเมนต์มาให้ ทราบหน่อยค่ะ ใครอยากเป็นสายแบบ สายเร่งสายรีบสายทำไม่ร่อยแนะนำเลยค่ะสั่งไว้ติดตู้เย็นได้เลย รสชาติเป๊ะมาก ครัวไทยๆกับไทยทูยูเป็นเจ้าของเดียวกันนะคะทุกคน รสชาติ กลมกล่อม ใครชอบแบบจัดจ้านสั่งแบบจัดจ้านได้เลยนะคะใครจะ ทานเผ็ดไม่ค่อยได้สั่งแบบดั้งเดิมนะคะมีสองแบบให้เลือก เนื้อปลาเพยดู หอมไตปลามา นี่แหละ ของร้อยปักใต้บ้านเรา เคยกินหัวหอมไม่ได้มั้งคะ กินได้ทุกอย่างเลยนะคะ <gasps> เผื่อมีหลายคนสงสัยกินได้ทุกอย่างเลยนะคะที่เป็นผัก สากกระเบือยันเรือรบ โธ่ ปลาส้มนวลจันทร์ นี่คือของร่อยของครัวเลยนะคะรับประกันเลยว่า อร่อยมาก โธ่มันกรอบมากทอดไม่นานเลยใช้เวลาทอดไม่นานนะคะ คือเขามักมาเรียบร้อยแล้ว รสชาตินัวมะ หอมกระเทียมขึ้นจมูกเลยอะ หอมกระเทียมไม่เค็มเกินไม่เปรี้ยวเกิน ไม่เปรี้ยวมากเลยอะ ปกติปลาส้มจะผึกปลาส้มมันจะเปรี้ยวใช่ไหม ของนี่มันพอเริ่มเปรี้ยวเค็มเขามากมารสชาติดีมาก ถ้าใครจะติดตามดูคลิปนะคะ จะรู้เลยว่า ฉันชอบกินปลาส้มของครัวใจมากเลยอะ เป็นรูปแบบนี้นี่คือไม่ใช่ยาปะ <laughs> รู้สึกได้ถึงความปลอดภัยนะคะ พอเห็นว่าผักมีรูไม่ขายสวยนี่คือรู้สึกได้ว่าปลอดภัยแน่เลยอ่ะ ผักกันเนี้ย กินในชาบูเลยอ่ะ กรอบ กวางตุ้ง ฮ่องเต้หรือเปล่า ปลาส้ม1ชิ้นนะคะ คิดว่าสำหรับบางครอบครัวนะคะกินได้ประมาณ3มื้อ4คน ฉันคนเดียวกินประมาณ1ชิ้น <laughs> เธอมันกินเล่นได้ปลืนๆเลยนะ มีหลายคนนะคะทักเข้ามาถามว่า เดี๋ยวนี้ทำไมหน้าดีขึ้น ใช้ครีมอะไรคะ ใช้ตัวนี้เลยใช้ตัวนี้อยู่นะคะลาโนโพจากเพียวราโรสนะคะเป็นครีมรกแกะจากออสเตรเลียนะคะทุกคน นำเข้าโดยบริษัทเพียวราโรสหนึ่งเดียวในไทยเลย ปลอดภัยนะคะลองสั่งกันไม่ใช่เลยนะเป็นครีมรกแกะ ผลิตในออสเตรเลียนะคะเป็นครีมนำเข้า ลองไปสั่งใช้เลยนะคะ นัวมาก ปลาส้ม มันดีไม่ไหว ถึงก้างอะถ้ามีก็จะเป็นก้างเยอะๆนะ ไม่ได้เป็นก้างเล็กๆเลยอะ คือปลาส้มนี่แนะนำให้ไปสั่งคู่กับไตปลาแห้งเลย มัน เข้ากันมากเลยอะ ช่วงนี้สตอกับ ลูกเนียงไม่ขายมินนะ ลูกเนียง ไปเจอที่มันอ่อน ไม่ชอบกินลูกเนียงอ่อนนะคะเปลือง เธอลูกเนียงอ่อนนะ ข้าวคำหนึ่งฉันกินเอา3 โลนะ อ่ะฉันให้เธอดูเนื้อฉันให้เธอดูเนื้อปลานะคะโมเธออย่าตกใจนะ <laughs> โมเธออย่าตกใจนะ อลังการงานสร้างมาเนื้อปลาโอเป็นตอนๆเธอ แน่นๆเลยอ่ะ มันดีมากไปสั่งกินเลยค่ะ เนี่ย เนื้อปลา เธอใครแกเป็นสายไตปลาแห้งนะคะลองสั่งของครัวไทยไปดูนะคะรสชาติคือคงเทมา เป๊ะมารสชาติสั่งกี่รอบกี่รอบก็คือ รสชาติแบบเนี้ย ตัว แต่ปลารสชาติลายแบบมานะคะโดยส่วนตัวชอบกับครัวไทยที่สุดนะ กินแกงไตปลากินคู่กับของเหม็นๆ วันนี้สตอกับลูกเนียงไม่มีอะ หมูหอมแทนได้ มืดมา บนท้องฟ้า เธอ ถึงกรอบมานะ มันดีมาก หิวข้าวอยู่ตอนนี้นะคะ วิ่งเข้าตู้เย็น <laughs> วิ่งเข้าตู้เย็น วิ่งเข้าในครัวด่วนเลยค่ะ ไปเรื่อยเลยนะว่าในครัวมีอะไรกินมั้ง ใส่ปลาไข่ ตักออกมาให้ดูพี่คะ เลือดเลยทิ้งเหรอ ไม่ทิ้งนะคะ ไม่ทิ้งเก็บไปแล้ว วันหนึ่งฉันกินหลายมือมานะ วันหนึ่งคือมันไม่ได้จบแค่นี้นะคะ คือมีหลายก๊อกมาวันหนึ่ง เธอนี่คือราวทองราวท้องราวใจ โอ้ ฟีลแบบว่าเคี้ยวไปแล้วไม่อยากจะกลืน เพราะว่ามันร่อย อยากจะอมไว้ตรงนั้น <laughs> ดีมาก สาวทองไว้ ทอดไม้ไปทักนิดนะ นี่คือส่วนแค่ร่อยที่สุด นะคะ นี่คือส่วนที่ดีที่สุดละ เอ้ย พี่สาวนี่กินมาจังเลยอะ ถูกต้องค่ะคิดถูกแล้ว ก่อนจะลากันไป ดีไม่ไหว ไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ ส่วนใครจะส่งของไปต่างประเทศสามารถส่งกับไทยตูยูได้เลยนะคะจิ้มลิงก์ด้านบนได้เลย สินค้าทั้งหมดนะคะเป็นของครัวไทยนะคะสามารถจิ้มลิงก์ด้านบนสั่งซื้อได้เลยค่ะอิ่มแล้วค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ